ราศีธนูเนี่ยถ้าดูจากพระราหูยกย้ายครั้งนี้แปลว่าจะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางพบปะติดต่อเพื่อนสังคมบริบทใหม่ๆจะมีการเปลี่ยนแปลงสำเร็จโดดเด่นขึ้นฟันธง ก่อนจะมารู้ว่าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหลังห้าพฤษภาราหูจะเป็นเกษตรเนี่ยราหูเดิมต้องรู้ก่อนว่าเป็นอะไรอยู่ตรงไหนใครเกิดพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบถึงสองพันห้าร้อยเก้า capture หน้าจอตั้งแต่สองพันห้าร้อยเก้าจนถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดถึงสี่สิบหกคุณดูนะ จะได้รู้ว่าราหูตัวเองมีตำแหน่งเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมารายงานผมว่าราหูเป็นมหาจักรค่ะราหูเป็นมหาอุดราหูไม่มีตำแหน่งค่ะเดี๋ยวมาแจ้งผมได้ตรงนั้นนะคุณรู้แล้วใช่ไหมว่าราหูเดิมอะตำแหน่งเป็นอะไรจากที่ให้ข้อมูลเมื่อกี้เนี่ยถ้าราหูได้ตำแหน่งที่ดีเช่นเป็นเกษตรแปลว่ามั่นคงจำไว้นะราหูอยู่ราศีกันเนี่ยไม่มีตำแหน่งความหมายก็กลางๆ ราศีธนูเนี่ยถ้าดูจากพระราหูยกย้ายครั้งนี้พระราหูจรจากพันธุเข้าเรือนสหัชชะก็มีคำถามว่าธนูเนี่ยที่ผ่านมาพระราหูเข้าพันธุเหมือนที่ราศีพิจิกจะเป็นต่อไปนี้แต่ทำไมราศีธนูที่ผ่านมาปีครึ่งจึงไม่ได้มีบ้านมีรถเหมือนกับชาวราศีพิจิกที่จะเป็นไปก็เพราะราศีธนูนั้นราหูเข้าพันธุที่ผ่านมามันไปอยู่ในเรือนที่ไม่ได้เป็นเกษตรไม่ได้มีตำแหน่งเป็นเกษตรซึ่งแปลว่ามั่นคงมันอยู่ในเรือนที่อาจจะเป็นคู่ห้ำหั่นเปลี่ยนแปลงด้วยเพราะฉะนั้นราหูเข้าเรือนสหัชชะหลังวันที่ห้าพฤษภาเป็นต้นไปปีนี้จนถึงปีหน้ายี่สิบสองพฤศจิกายนเนี่ยแปลว่าจะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางพบปะติดต่อเพื่อนสนิทมิตรสหายสังคมบริบทใหม่ๆอาจจะมีการค้าการ contact หรือติดต่อกับต่างประเทศที่มีชีวิตที่มี movement มากขึ้นกว่าเดิมเป็นประโยชน์สำเร็จโดดเด่นขึ้นจากความอึดอัดติดขัดเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงขอบคุณคุณปุ๋ยนะครับดีครับน้ำอบคันธมาศรับรองว่าเป็นกลิ่นแตกต่างจากน้ำอบใดๆในท้องตลาดทั้งหมดเขาไม่ลงทุนทำแบบนี้หรอกครับถ้าลงทุนทำอย่างนี้เขาจะขายขวดละสามสิบ ห้าสิบ ร้อยไม่ได้เพราะฉะนั้นน้ำอบคันธมาศมีไว้ประจำบ้านผสมน้ำอาบตัวเพราะผสมน้ำมนต์น้ำพันพิธีเอาละครับคนธนูให้รู้ว่าชีวิตกับบริบทจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงทั้งเราเป็นคนกำหนดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงทั้งบริษัทกิจการห้างร้านที่เราทำหน้าที่สัมพันธ์เกี่ยวเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงว่าเพื่อนบ้านเราเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเป็นคึกคักขึ้นคึกคักหนุกหนานสดชื่นชื่นมื่นว่าคุณเกิดในราศีธนูเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคนบ้านข้างๆเนี่ยเป็นคุณยายอาจจะคุณป้าขี้บ่นแต่แปลว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปในปีครึ่งเนี่ยบังเอิญกระตุยหลานสาวหน้าตาคล้ายๆกับคุณไม้เนี่ยมันอาศัยอยู่คึกคืนเลยคือมันจะมีบริบทที่คุณจะชื่นมื่นก็แล้วกันเอาตรงๆที่ที่จะชื่นมื่นจากอะไรก็ไม่รู้แต่มันจะคึกคักเพราะมันจะมีความสุขมากขึ้นนะมันก็จะแค่นี้เพราะราหูอยู่ในเรือนสหัชชะมีเพื่อนมีสังคมมีรอบด้านรอบตัวที่เปลี่ยนแปลงไปในเป็นมุมที่มันคึกคักมีสีสันชิดชีวาทีนี้ราหูย้ายในครั้งนี้มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าประโยชน์ทางโลกสำเร็จดาราใหม่เกิดจำไว้ดีนะหนู คนมันจะดังอ่ะมันต้องมีคนมาใส่ร้ายใส่ความหาเรื่องมันเป็นปกติคนจะดังคนไม่ดังคนไม่มีความสำเร็จอะไรนะไม่มีใครอิจฉาหรอกไม่มีใครหาเรื่องหรอกอาจารย์ดูว่าราหูยกครั้งนี้ น่าสนใจน่าสนใจกับคุณที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลน่าสนใจที่คุณกำลังคิดจะเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นมีความหวังมีจินตนาการมีความเพ้อฝันในบางอย่างแล้วก็ฮึดขึ้นมาเนี่ยคุณอย่าไปฟังกระแสโลกเดี๋ยว drop จิตมันกำลังเปลี่ยนแปลงในดวงดาวจริงๆว่ากำลังมีสิ่งเกิดปรากฏแล้วเป็นผลดีแน่นอนเพราะราหูยกในราศีกุมวันที่ห้าพฤษภาคมอาจารย์ก็มาดูว่าในพศนั้นเนี่ยที่ราหูยกได้ตำแหน่งเด่นๆทุกครั้งอย่างเงี้ยมันจะมีดาราใหม่เกิดนักการเมืองใหม่เกิดความหวังใหม่เกิดโลกที่เปลี่ยนแปลงเป็นประโยชน์เกิดต่อประเทศไทยมันเป็นเรื่องของมวลรวมทางเศรษฐกิจที่จะเจริญเติบโตขึ้นมีการจ้างงานมีการลงทุนเพราะฉะนั้นมันต้องมีจังหวะที่เป็นจุดเริ่มก่อเกิดมีเป็นหลังจากวันที่ห้าดูที่วันที่ห้าพฤษภาคมนี้อาจารย์ไม่ได้จัดพิธีอาจารย์จัดที่ยี่สิบสี่พฤษภาจะมีดารานักแสดงหรือคนดังไปร่วมพิธีกับอาจารย์ที่วัดเจ้าอามกี่คนและจับตามองคนเหล่านั้นให้ดีมันจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงมันเคยมีคนมีเคราะห์ใหญ่แล้วไปร่วมพิธีอาจารย์แล้วพ้นเคราะห์อาจารย์ก็ไม่เคยเอามาพูดเป็นเครดิตประกาศเปิดรับสมัครคณะผู้ร่วมบุญอย่างเป็นทางการทั้งเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพย่อยเพราะวันที่ห้าพฤษภาดาวราหูย้ายวันที่สิบสามพฤษภาดาวพฤหัสบดีย้ายวันที่สิบเก้าพฤษภาดาวเสาร์ย้ายดาวสามดวงย้ายในเดือนพฤษภาคมนี้เพราะฉะนั้นคุณหาโอกาสสักครั้งหนึ่งร่วมมาเป็นเจ้าภาพวันที่ห้าพฤษภาเป็นพิธีย่อยวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาเนี่ยจัดพิธีใหญ่รวบดาวสามดวงเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพประเคราะห์เป็นโหราศาสตร์ภาคพิธีกรรมสายคุณพระเทวโลกคุณหลวงวิสาดุลกรและสายวังหลวงแต่อดีตเพื่อประกอบพิธีให้เป็นมหามงคลเปลี่ยนดวงจากร้ายกลายดีทำน้ำพระพุทธมนต์น้ำเทพมนต์น้ำทิพยมนต์แล้วมอบให้ประชาชนให้เป็นมหามงคลเขาเรียกว่าพิธีแต่โบราณใครมีเงินน้อยก็ร่วมเป็นเจ้าภาพย่อยนะไม่ต้องมาร่วมพิธีเดี๋ยวเอาดวงเข้าพิธีได้นะเรามีวันเดือนปีเกิดผูกคำนวณดวงชะตาใครสนใจสอบถามได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ฟันธง ดอท คอม กลางกลางพฤษภาผมก็จะปิดรับแล้วนะเพราะว่ามันต้องมาคำนวณดวงมันต้องมาวางแผนต้องจัดอุปกรณ์ต่างๆของเจ้าภาพนู่นมันต้องหลายอย่างนะติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนครับแล้วใครที่สนใจที่เรียนโหราศาสตร์ผมก็ถือโอกาสที่ดาวใหญ่ย้ายสามดวงผมเปิดผมจะเปิดรับสมัครสิทธิ์รุ่นสุดท้ายของระบบออนไลน์แบบระบบซูมที่ผมสอนสดแล้วก็ดูคลิปที่ผมถอนได้ทบทวนได้ตลอดและผมก็จัดเข้ากลุ่มติวต่างๆนานาเนี่ยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท thefuntong ดอท คอม หน้าจอข้างล่างทางขวามือแล้วก็ที่สำคัญสีพึ่งพระราหูเนี่ยหลัง ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเสร็จพิธีแล้วทยอยส่งให้เลยผสมมวลสารว่านสีพึ่งกระทะเดียวกับถึงปู่ศิลาอธิษฐานจิตแล้วท่านเอาไม้พายอธิษฐานจิตเติมน้ำมันช้างตกมันที่สุรินทร์ให้จะกรอกในตลับนี้มีอย่างละ หกพัน ตลับเพราะฉะนั้นคุณรีบจองเข้ามาก่อน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่มีค่าจัดส่งต้องขอขอบคุณ เอส โอ เอส ฟาแผ่นแผ่นแปะบรรเทาปวดคลายปวดระบบกล้ามเนื้อเนี่ยผมก็แปะอยู่เนี่ยเพราะปวดบ่าไหล่พรุ่งนี้จะต้องไปฝังเข็มหมอภัทระนะนะเพราะฉะนั้นระหว่างที่มันปวดอยู่ไม่รู้จะไปหาหมอยังไงหมอไม่มีตอนคืนก็ต้องใช้ เอส โอ เอส ฟาแพดซองแล้วไม่กี่สิบบาทนะหาซื้อได้ตามร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับก่อนจะมารู้ว่าในปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด หลังห้าพฤษภาราหูจะเป็นเกษตรเนี่ยราหูเดิมต้องรู้ก่อนว่าเป็นอะไรอยู่ตรงไหนส่วนเรือนภพก็ว่าอีกทีหนึ่งนะใครเกิดพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบพศเกิดนะถึงสองพันห้าร้อยเก้า capture หน้าจอมันจะบอกช่วงเลยว่าใครเกิดระหว่างแปดพฤศจิกายนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบถึงยี่สิบแปดพฤษภาคมสองสี่เก้าสองราหูอยู่ราศีเมษเห็นไหมเลขแปดเอาไล่วนไป คุณดูไปตั้งแต่สองพันห้าร้อยเก้าจนถึงสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดถึงสี่สิบหกคุณดูนะ จะได้รู้ว่าราหูตัวเองมีตำแหน่งเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมารายงานผมว่าราหูเป็นมหาจักรคาราหูเป็นมหาอุดราหูไม่มีตำแหน่งค่ะเดี๋ยวมาแจ้งผมได้ตรงนั้นนะ คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าราหูเดิมอะตำแหน่งเป็นอะไรจากที่ให้ข้อมูลเมื่อกี้เนี่ยถ้าราหูอยู่เมษก็เป็นเทวีโชคราหูอยู่กุมก็เป็นเกษตราธิบดีและปกิณกะโชคราหูอยู่มังกรก็เป็นมหาจักรถ้าราหูได้ตำแหน่งที่ดีเช่นเป็นเกษตรแปลว่ามั่นคงจำไว้นะเกษตราธิบดีแปลว่าเป็นคนติดสุขติดโลกวัตถุสิ่งของคนอุจจาภิมุขกับอุจจาวิราชเนี่ยมันเป็นน้องๆอุดซึ่งมหาอุดแปลว่ามากมายแปลว่าโดดเด่นมีสิทธิ์ที่จะรุ่งโรจน์ได้เพราะความอยากมีอยากเป็นมีบุญวาสนาไออุจจาภิมุขอุจจาวิราชเนี่ยน้องๆมหาจักรโลดโผนมหาจักรสู้แล้วรวยสู้แล้วสำเร็จประเกษตรเบื่อเซ็งไฟน้อยอ่อนต่อโลกอ่ะราหูเป็นนิดแปลว่าแม้แต่อยากก็ไม่มีอยากได้อยากได้แต่มันไม่ได้ <laughs> อ่อนโลกอ่ะนะอ่อนแอมอมเมางงงวยรู้ไม่ทันราหูปกิณกะโชคก็แปลว่าจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคบ้างประปรายมากน้อยแตกต่างกันไปเพราะนั้นราหูในราศีตุลกับราศีกุมเป็นปกิณกะโชคด้วยเนี่ยจะโชคมากหน่อยเพราะมีตำแหน่งสองตำแหน่งนะสามตำแหน่งเงี้ยจุลจักรขยันแล้วพอสำเร็จแต่ไม่มากเท่ามหาจักรราหูราศีเมษเป็นเทวีโชคจุกจิกรู้รายละเอียดเยอะน้องๆราชาโชคแต่ราชาโชคเนี่ยแปลว่ามีโชคได้หลากหลายง่ายๆอย่างเช่นหวยหรือแบบฟุกๆราหูอยู่ราศีกันเนี่ยไม่มีตำแหน่งราหูอยู่ราศีมีนก็ไม่มีตำแหน่งเพราะฉะนั้นราหูสองตำแหน่งนี้ความหมายก็กลางๆเพราะฉะนั้นเมื่อราหูจรเป็นเกษตรและราหูเดิมไม่เป็นอริมรณะวินาศมันก็ต้องเป็นผลดีแต่ถ้าเกิดใครที่เกิดในราศีที่ราหูจรว่าดีแต่เดิมอยู่ในเรือนไม่ดีแม้ได้ตำแหน่งดีมันก็ไม่ดีเห็นไหม